อื้อหือมันหอมจริงๆ อ้าว คุณผู้ชมครับ พอดีมีเพื่อนๆฮะเขาซื้อชามาฝากครับ ก็เลยมาลองชงดูแม่เพิ่งรู้ว่าเวลาที่ชาเนี่ยนะครับ มันโดนกับน้ำร้อนๆนะครับ มันมีกลิ่นหอมแบบนี้นี่เองครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของชาเนี่ยนะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ การดื่มชาเนี่ยที่จะได้อรรถรสจริงๆเนี่ยครับเขาบอกว่ามันประกอบด้วยหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศก็ดี เรื่องของอารมณ์ก็ดีครับ การชงชามันมีความสุขแบบนี้จริงๆครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเขาบอกในชาเนี่ยนะครับ หรือชาเขียวที่ผมกำลังชงอยู่เนี่ยครับ มันมีสารสำคัญตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า อี จี ซี จี นะครับ เป็นสารที่บอกว่ามันช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีครับ แต่ถ้าอยากทราบรายละเอียดเชิงลึกแล้วก็ช่วงนี้ครับ ทีมงานของเราครับ มีสกู๊ปดีๆที่นำมาฝากครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ชามีต้นกำเนิดจากประเทศจีนกว่า สี่พัน ปีมาแล้วครับ ชามี สอง ประเภทคือ หนึ่ง ชาเขียวแบบญี่ปุ่น เป็นชาแบบไม่ต้องคั่วใบชาครับ ชาเขียวมีสารอาหารพวกโปรตีน มีน้ำตาลเล็กน้อย และมีวิตามินอีสูงครับ สอง ชาเขียวแบบจีนจะมีการคั่วด้วยกระทะร้อน วิตามิน เอ และวิตามิน อี ที่มีอยู่ในใบชาจะสูญเสียไปเกือบหมด ฉะนั้นแล้วหากจะต้มชาแล้วแล้วก็ควรใช้เวลาชงให้เหมาะสมนะครับ และนั่นครับก็เป็นสกู๊ปครับที่เรานำมาฝากกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของชาเขียวนะครับ ที่เราสงสัยกันอยู่ครับกับวิทยากรของเราครับเภสัชกรหญิงวิจิตราตงศิริครับ คุณเชอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่ครับพูดถึงเรื่องของชาเขียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีคุณสมบัติหรือมีประโยชน์ที่โดดเด่นกว่าชาชนิดอื่นๆยังไงบ้างนะครับ
เขาจะมีสารสำคัญนะคะในกลุ่มที่เขาเรียกว่าโพลีฟีนอลนะคะซึ่งปกติในชาทุกชนิดจะมีโพลีฟีนอลแต่ว่าในชาเขียวเนี่ยจะมีชนิดพิเศษ
ครับ ครับ
ที่เรียกว่าคาเทชิน
อืม
สูงสุดเลยค่ะ
ครับ
และในจำนวนคาเทชินที่ว่าสูงสุดเนี่ยก็ยังมีตัวสำคัญของคาเทชินอีกที่เรียกว่า อี จี ซี จี เยอะที่สุดจากชาเขียวค่ะ
อืม ครับ ก็คือมี อี จี ซี จี ซึ่งเป็นสารสำคัญในชาเขียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยครับ การดื่มชาเขียวอย่างถูกวิธีเนี่ย อันนี้พูดถึงวิธีการดื่มก่อนทั่วๆไปนะครับ เขาจะต้องดื่มกันยังไงครับ ดื่มตอนไหนถึงจะดีครับ เช้ากลางวันเย็นหลังอาหารหรือว่าก่อนอาหารนะฮะ
จริงๆแล้วชาเขียวเนี่ย มันก็มีคาเฟอีนด้วย
ครับ
ในการที่เราผสมกับน้ำแล้วก็ละลายออกมาเป็นน้ำชาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมื้อที่ดื่มเนี่ยมื้อไหนก็ได้ก่อนบ่ายสามจะดีที่สุดเพื่อ
ครับ ก่อนบ่ายสามโมงเย็น
ค่ะเพราะว่าคาเฟอีนที่ได้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการทำงานของระบบในร่างกาย
ครับ
ทำอาจจะไม่เร็วขึ้นนิดนึงทำให้ได้รับความกระปรี้กระเปร่านะคะแต่ถ้ารับประทานหลังสามโมงเย็นเนี่ยจะทำให้บางคนนอนไม่หลับเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้น
ครับ ครับ อื ม
แต่ตัวสารสำคัญจากชาเขียวเนี่ยทานมื้อไหนก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าดื่มเป็นน้ำชาเนี่ยขอให้เป็นก่อนบ่ายสามจะดีที่สุดนะคะแล้วก็การชงชาที่ดีนะคะไม่ควรใช้น้ำร้อนที่ร้อนจัดเกินไป
ครับ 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 อืม
ควรจะเอ่อควรจะไม่ควรแช่ควรจะนำลงไปแล้วก็เอาขึ้นเลยถ้าเป็นถุงชานะคะนำลงไปสักพักหนึ่งไม่เกินห้านาทีแล้วก็เอาขึ้นเลย
ครับ ครับ
หรือถ้าเป็นการชงชาที่แบบบดละเอียดที่เราไม่ต้องไม่ต้องมีการแยกกากนะคะอันนี้ก็ไม่ควรใช้น้ำร้อนเกินไป
ครับ ครับ ครับ
สักประมาณไม่เกินเก้าสิบองศาเนี่ยจะดีกว่าค่ะ
ครับ จริง ๆ แล้วการชงชาเขียวกับการชงชาจีนเนี่ยครับ เหมือนกันไหมครับ?
ไม่น่าจะเหมือนกันค่ะเพราะว่าการรับประทานชาเขียวเนี่ยเราอยากได้ตัวคาเทชินด้วย
ครับ
ก็คือควรจะชงแบบว่าน้ำไม่ร้อนมาก
ครับ
แล้วก็ควรจะกินทั้งกากด้วยเพราะสารสำคัญเนี่ยจะอยู่ในกากมากกว่าที่ละลายออกมาในน้ำ
อืม เดี๋ยวนะครับ หมายหมายความว่าเวลาที่ชงชาเขียวเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพตามนะครับว่า ชาเขียวเวลาที่มาชงเขาจะเป็นกากเหมือนกับชาจีนไหมครับ?
ไม่เหมือนค่ะตัวชาเขียวเนี่ยมันจะมีแบบว่าตัวที่เป็นใบที่เขาเรียกว่าเคียวกุโระนะคะอันนี้จะเป็นใบเป็นใบที่มีการแผ่ออกมาแต่ชาจีนเนี่ยเป็นการนำเอาชามาตากแห้งแล้วก็คั่วเพราะฉะนั้นใบสองอย่างก็ไม่เหมือนกันแล้วแล้วการชงชาเขียวเนี่ยเมื่อเอาใบแบบเคียวกุโระเนี่ยแช่ลงไปสักพักหนึ่งแล้วก็แยกออกมาแล้วก็ดื่มน้ำชาคือไม่แช่นานแต่ชาจีนเนี่ยแช่ตลอด
ครับ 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 อืม ครับ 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 ครับ
แล้วก็เติมน้ำร้อนได้อีกเติมน้ำร้อนได้อีกใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรต้องการความฝาดต้องการโพลีฟีนอลซึ่งก็ไม่ได้มีมากมายอะไร
อา ครับ อืม ครับ
แต่สิ่งที่ได้จากชาจีนก็คือมันจะช่วยในการเอ่อเหมือนกับลดไขมันบ้างในระดับหนึ่งแต่ว่าสารคาเทชินในชาเขียวเนี่ยคุณประโยชน์มากกว่ามหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อืม ครับ ครับ อย่างคุณเชอรี่บอกว่าดื่มชาเขียวเนี่ยต้องทานกากหรือทานใบเข้าไปด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นในเกรดเคียวกุโระเนี่ยเราจะได้ความรสชาติของชาเขียวที่มาจากใบชาสดๆมากแต่เราจะแยกกากทิ้งก็คือเอาใบทิ้งเราจะมีชาเขียวอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ามัทฉะอันนี้คือการเอาเคียวกุโระเนี่ยมาบดให้ละเอียดเลยค่ะแล้วก็ชงกับน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไปทั้งหมดเลย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อา
กากที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบข้นๆนิดนึงน้ำชาเขียวก็ออกสีเขียวๆแต่ไม่ไม่ใช่สีดำเหมือนชาจีนอยู่แล้วนะคะมันออกสีเขียวๆก็มีข้นนิดนึงรับประทานได้ทั้งกาก
ครับ อืม
กากที่ว่าเนี่ยมันก็จะขับถ่ายออกทางระบบอุจจาระเป็นไฟเบอร์ไปแต่สารสำคัญที่ได้ก็อยู่ทั้งในน้ำทั้งในกากได้เต็มที่เลยค่ะ
อืมๆๆ ครับ บางคนบอกว่ากาเฟอีนเนี่ยครับ จาก จากชาเขียวเนี่ย มันมีความรุนแรงพอ ๆ กับการดื่มกาแฟเลย นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ?
น้อยกว่าค่ะน้อยกว่าโดยเฉลี่ยแล้วคาเฟอีนจากใบชานะคะ
ครับ
จะน้อยกว่าจากกาแฟ หนึ่งในสาม
อืม
ก็คือต้องดื่มชาเขียวสามแก้วจึงจะเท่ากับกาแฟหนึ่งหนึ่งแก้วค่ะ
จะเท่ากับกาแฟหนึ่งแก้ว ประมาณแบบนั้น คราวนี้สัญญาณเตือนแบบไหนครับที่ถึงจะบอกว่า เอ๊ะ คุณเนี่ยพร้อมแล้วนะ คุณควรจะดื่มชาเขียวแล้วนะ
ชาเขียวมีความโดดเด่นที่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ
ครับ
เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องในการลดการสะสมของไขมันตามผิวหนัง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้สึกว่าเริ่มอ้วน
ครับ
เป็นสัญญาณเตือนว่าควรจะรับประทานชาเขียวได้แล้ว
คือจับแล้วเริ่มมีห่วงยางแล้วแก้มเริ่มย้อยแล้วครับ
เออใช่ค่ะเริ่มมีเซลลูไลท์เริ่มพริ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เริ่มไม่กระชับ อันนี้ด้วยตาเปล่า
ครับ
อีกกรณีหนึ่งก็คือกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
ครับ
เพราะว่าในชาเขียวเนี่ยตัว อี จี ซี จี เนี่ยได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกว่าสามารถต้านการแปรเปลี่ยนของเซลล์เป็นเซลล์มะเร็ง
อืม ครับ อืม
แล้วยังช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งที่มันเกิดขึ้นแล้วด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเนี่ยรับประทานได้เลยค่ะ
อื ม ครับ มะเร็งทุกชนิดเลยใช่ไหมครับ?
เกือบทุกชนิดเลยค่ะ เกือบทุกชนิด
สูบบุหรี่
มะเร็งปอด
มะเร็งปอด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือว่าดื่มเหล้ามะเร็งตับ
ดื่มเหล้ามะเร็งตับค่ะ
มะเร็งเต้านม
ตลอดจนใช่มะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ
ครับ
รวมถึงมะเร็งกระดูก มะเร็งถุงน้ำดี
อืม ครับ
ซึ่งเราพบว่าหลายมะเร็งนะคะที่อาหารเสริมตัวอื่นเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยแต่ชาเขียวมีงานวิจัยว่าช่วยทำลายเซลล์มะเร็งเหล่านี้ได้ด้วยมะเร็งช่องปากด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
ซึ่งพบน้อยมากในกลุ่มอาหารเสริมตัวอื่น
ครับ อืม
อาจจะมีในเมล็ดองุ่นก็ช่วยสามารถลดการก่อก่อเกิดมะเร็งช่องปากแต่ชาเขียวเนี่ยจุดเด่นมากๆมะเร็งปากมดลูกด้วย
ครับ ครับ อืม ก็คือ อืม
สามารถฆ่าตัวเซลล์มะเร็งปากมดลูกเลยค่ะ
ครับ ก็คือเพียงแค่ดื่มชาเขียวเท่านั้นเอง แต่คราวนี้ถ้าบอกว่า เอ๊ะ กังวลใจว่ามันมีกาเฟอีนน่ะอย่างที่บอก
ค่ะ
อยากจะได้สารสำคัญจากชาเขียวในการที่เขาจะดูแลในเรื่องของมะเร็งเนี่ยครับ แต่ไม่อยากได้กาเฟอีนเข้ามาด้วยเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมครับ?
เป็นไปได้ค่ะ วิทยาศาสตร์ยุคใหม่ทำให้เราสามารถสกัด สกัดเอาเฉพาะสารสำคัญ
ครับ
ก็คือ อี จี ซี จีซึ่งก็คือคาเทชินชนิดที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ อืม
โดยไม่ติดเอาคาเฟอีนมาด้วย ก็คือมีคาเฟอีนน้อยกว่าในการดื่มน้ำชา
ครับ
เก้าร้อย เท่า น้อยกว่าถึง เก้าร้อยเท่า
โอ้โฮเก้าร้อย เท่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นการรับประทานสารสกัด อี จี ซี จี จึงทานมื้อไหนก็ได้
ครับ
ไม่ทำให้กระตุ้น ไม่ทำให้นอนไม่หลับ ไม่ทำให้ใจสั่นค่ะ
ครับ แล้วคราวนี้ปกติเนี่ยเวลาที่ดื่มชาเนี่ยครับ เราจะดื่มชากี่แก้วมันถึงจะพอเหมาะกับร่างกายต้องการนะครับคุณเชอรี่ครับ
โอ้อันนี้ตอบยากค่ะ เพราะว่าในการชงชาแต่ละครั้ง เราใส่ใบชาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เราใช้น้ำเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ
ครับ ครับ
เรื่องการดื่มชาเนี่ยไม่สามารถบอกปริมาณได้ว่าเราได้รับมากน้อยแค่ไหนค่ะ บอกไม่ได้เลยค่ะแทบจะบอกไม่ได้
แล้วถ้าสมถ้า ถ้าบอกเป็นตัวเลขได้ไหมครับว่า งั้นถ้าเปลี่ยนจากการที่บอกว่าจะต้องดื่มชากี่แก้วเนี่ย เปลี่ยนเป็นว่า เอ๊ะ เราต้องการได้รับสารที่เรียกเป็น อี จี ซี จี จากชาเขียวเนี่ยต่อวันเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะได้รับปริมาณเท่าไรถึงจะพอเหมาะครับ
ค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ ในกลุ่มที่ไม่ได้เสี่ยงอะไรเลย แต่รับประทานเพื่อป้องกัน
ครับ
เริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ มิลลิกรัมของอีจี
อืม
ซี จี นะคะจนถึงขนาดสูงสุดเลยนะคะ
ครับ
ประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะสูงสุดก็คือในกลุ่มเสี่ยง
อืม
เสี่ยงต่อมะเร็งหรือคนที่ต้องการลดไขมันในร่างกายลดน้ำหนักอย่างเงี้ยกิน
ครับ ครับ
สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ
อย่างนั้นได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วเวลาเวลาทานคุณเชอรี่บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องระบุแล้วล่ะคราวนี้เพราะว่าเราสกัดคาเฟอีนออกไปเรียบร้อยแล้วจะทานมื้อไหนก็ได้แต่คราวนี้ถ้าวิธีการที่ต้องบอกว่าถูกต้องหรือว่าได้รับสารอาหารเต็มๆจริงๆเนี่ยครับเราควรจะทานมื้อไหนดีฮะ
ถ้ารับประทานเพื่อต้านมะเร็งนะคะ
ครับ
รับประทานเพื่อเอ่อลดการอักเสบการบวมของโรคข้อรูมาตอยด์นะคะ
ครับ
ทานมื้อไหนก็ได้เหมือนเดิมจะทานก่อนอาหารหลังอาหารหรือท้องว่างก็ได้เหมือนเดิม
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าต้องการรับประทานเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน
ครับ
ลดการสะสมของไขมันนะคะแนะนำว่าให้รับประทานก่อนนอน
ครับ
ในขนาด สามร้อย มิลลิกรัมครั้งเดียว
ครับ
จะดีที่สุด เพราะในช่วงที่ร่างกายนอนหลับพักผ่อนเนี่ย
ครับ
ร่างกายจะหยุดการเผาผลาญ
อืม
แต่ถ้าเราให้ อี จี ซี จี เข้าไปในปริมาณความเข้มข้นสูง สามร้อย มิลลิกรัมเนี่ย
ครับ
ก็จะยังคงกระตุ้นการเผาผลาญเพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันเรามีการออกกำลังกาย
อืม
activity อยู่แล้วก็เกิดการเผาผลาญนะคะ
ครับ
ในตอนกลางคืนร่างกายนอนหลับคนอื่นเขาหยุดการเผาผลาญแต่คนที่อยากลดน้ำหนักเนี่ยยังมีการเผาผลาญจึงช่วยในการลดน้ำหนักได้
ครับ อ๋อ ครับก็คือถ้าอยากลดน้ำหนักให้ทานตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ
ยังน่าสนใจอยู่เลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับเกี่ยวกับเรื่องของชาเขียวครับน่ารู้มากๆห้ามพลาดครับพักกันครู่เดียวครับ
ค่ะ